สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาดา Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ นิกกี้ก็มานอนอยู่ข้างป้าดาที่นั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ นิกกี้ก็มานอนแล้วก็เอาหน้าเกยกับ ขาหน้าสองด้านนะคะ น่าจะคิดถึงลุงเนาะ เย็นนี้ไม่เห็นลุงนะคะ ก็นอนแบบว่าไม่รู้หลับหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเราจะดูรอบๆนะคะ ว่านิกกี้หลับไหม เมื่อกี้ทานข้าวมาแล้วนะคะ ยังไม่หลับนะคะ แต่นอนตาลอยๆนะคะ นอนตาลอยๆไม่หลับนะคะ ตอนนี้นอนนิ่งๆเลยนะ นี่นะคะ นอนนิ่งๆเลย เดี๋ยวป้าลองหันไปดูฝั่งนี้นะคะ ว่านิกกี้จะลุกไหม นะคะ นอนเฝ้าป้าอยู่ตรงนี้เอง มืดแล้วนะคะ นี่เลยเนาะนี่ขากล้องป้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย นิกกี้ก็นอนให้ป้าถ่ายแบบสบายใจนะคะ มีเสียงคนไอก็ลุกขึ้นมอง แต่ไม่ไปนะคะ ดูว่าจะไปหรือจะนอนต่อ รอ หันมามองป้านะคะ นิดนึง ไอนะคะ ตอนนี้ก็ นอนนิ่งนะคะ นอนนิ่งเลยนะคะ นอนต่อนะคะ ไม่สนใจใคร โอ้ยนอนต่ออีกเนาะนิกนะ หลับเลย นอนหลับยังมีความสุขนะคะ ป้าก็นั่งโต๊ะอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้นั่งอ่าน ไลฟ์อยู่นะคะ น้องนิกก็หลับ นะคะ นะ เมื่อกี้ได้กินอาหารไปแล้วเนาะหลับสบายเนาะ ถ้านิกกี้หิวนะนิกกี้ก็จะต้องมานั่งข้างๆป้าเนาะ นี่อิ่มแล้วนะคะ ก็จะนอนหลับเฝ้าป้าตรงนี้เลย จะหนาวไหมเนาะจะใส่เสื้อไหม นะคะ ตอนนี้ก็ นอนหลับพริ้มเลยนะคะ เนาะ นอนหลับยังมีความสุขนะคะ เหมือนเศร้าๆเนาะ คิดถึงลุงพลแน่ๆเลยเนี่ยเนาะกระดิกหางนะคะ แต่หลับตา หางยังกระดิกแป๊บแป๊บแป๊บอยู่นะ หลับสนิทเลยนะคะ หางก็ปัดกลัวยุงได้ยินเสียง มีเด็กวิ่งมาก็ลืมตานิดนึง แล้วก็ นอนต่อ <laughs> นะนอนต่อจริงๆนะคะ นี่ก็ ดูสิว่าน้องนิกกี้นี่ จะนอนนานไหม ได้ยินเสียงคนพูดดังก็จะมองนะคะ เหมือนกับ มีลุงคนหนึ่งมาถามหาลุงเนาะแต่ ธนวัฒน์ยังอยู่หน้าบ้านนะคะก็เลยไม่เป็นไรเพราะป้าก็นั่งอยู่ตรงนี้ป้าก็มองเห็นอยู่เนาะ เราก็ช่วยกันดูลุงช่วยลุงดูบ้านกันนะมานาก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ยังอยู่ที่นี่นะคะก็ ยังไม่กลับกันง่ายๆนะคะเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนลุงกับป้า ลุงเสือนะคะกับป้าแล้วก็ดูหลานๆนะคะ ป้าก็เข้าบ้านแล้วนะคะป้าที่ขายของอยู่หน้าบ้านเนาะแฟนลุงเสือนะคะ เป็นแม่ของบ่าวนุเนาะ นิกกี้ก็ยังนอนหลับให้ป้าถ่ายดูที่ว่าจะให้ป้าถ่ายถึงกี่นาทีนะคะ ตอนนี้ป้าก็ จะดูว่านิกกี้จะนอนให้ป้าถ่ายนะ จะให้คลิปป้ากี่นาทีนะ ไม่ตื่นเลยนะคะก็นอนอยู่กับป้ารู้ว่าป้าถ่ายนะก็ให้ป้าถ่ายนะคะไม่ลุกไม่ไปไหนเลย ป้าก็พูดอยู่นะ ก็ไม่ลุกนะคะเหมือนกับจะฟังเสียงป้าเหมือนป้าอ่านไลฟ์สดเนาะ ป้าอ่านไลฟ์สดนิกกี้ก็นอนหลับนะคะไม่ไปไหนเลย นะ นี่
นักท่องเที่ยวหรือ คนเดินผ่านไปผ่านมา
เนาะ นี่เลยเดี๋ยวป้าจะ มานั่งตรงโต๊ะป้าต่อ นะ ป้าก็ขยับเก้าอี้นิกกี้ก็ยังคงนอนเหมือนเดิม นะคะ ขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะตอนนี้4 นาทีแล้วนะคะนิกกี้ก็ยังนอนอยู่นะคะ นอนให้ป้าถ่ายคลิปอยู่ สุดยอดเลยเนาะนิกกี้ ป้าก็จะได้1คลิปนะคะ ป้าเดินมาใกล้ๆ ขอปิดเสียงแป๊บนึงนะคะ ขอเปิดเพลง
ร้องเพลงก็ไม่ได้บาทหนึ่งสลึงเดียวก็ไม่
นอนลุกนอนไม่ต้องลุก <laughs> โอ้ยนอนคราวนี้นอนจริงๆเชื่อป้าด้วยนะคะ ป้าบอกให้นอนก็นอน ไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะนอนนี่นอนแบบว่า นอนแบบ ว่าไม่ต้องเคยกลางเลยนะคะนอนแบบสบายไปเลยป้าบอกให้นอนนอนเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนิกนี่ช่วยกันทำมาหากินจริงๆเนาะ ดูนะคะ นอนเมื่อกี้นอนเกยคางตอนนี้นอนแบบเต็มที่เลยนะคะ เป็นความน่ารักของนิกกี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้ป้าถ่ายแบบนานเลย ยาวนานเลย ดูป้าจะเดินผ่านไปทางโน้นดูจะตื่นไหมนะคะ อันนี้แบบเมื่อกี้นอนเกยคาง ตอนนี้นอนสบายไปเลยนะคะ ป้าบอกให้นอนนอนหงายไปเลย เอ๊ะ นอนตะแคงไปเลยนะคะ ช่วยกันทำมาหากินเนาะนิกกี้เนาะ โหสุดยอดมากเลยนะคะ พอบอกนอนนอนไปเลยนิกกี้หลับหงายไปเลยนะคะ เนาะ นะคะ ไม่ตื่นเลยนะคะ นอน หลับสบาย เหลืออีก1 นาทีนะคะ1 นาที โอ้โห นอนยาวเลยนะคะ ให้ป้าถ่ายจะเกือบจะ8 นาทีแล้ว6 นาทีกว่า นิกกี้ก็ยังให้ป้าถ่ายนะคะ นอนนิ่งๆเลยนะคะ ไม่ไปไหนป้าก็เดินรอบนะ เดินใกล้ๆเขานะ ก็หลับ นะคะ นอนหลับนะคะ ไม่ไปไหนเลย อยู่นิ่งๆเลยนะคะ7 นาทีแล้วนะคะ ป้าเดินใกล้ๆเลยเนี่ย นิกกี้ก็ไม่ตื่นนะคะ โอ้โห นิกกี้น่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะ เหลืออีก30 วินะคะ30 วิ จะตื่นไหม ไม่ตื่น ดูป้าต้องถอยออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่ตื่นนะคะ เนาะ สุดยอดมากนะน้องนิกนะ เราไปดูใกล้ๆเลย เนาะ หลับสบายเลยนะคะ นอนหลับสบายหนาวไหมเนาะน่าจะเย็นสบายเนาะ นะ คลิปนี้นะคะ นิกกี้ก็เป็น action ให้ ป้าดาถ่าย ถึง8 นาที ขอบพระคุณน้องนิดนะคะ น้องนิกน้องนิกน่ารักมากนะคะ น้องนิกกี้ของเรานะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวดาด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการไลฟ์สดแล้วก็ การลงคลิปครั้งต่อๆไปของสาวดาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ